ตัวนี้ไล่ได้เหมือนกันแต่มีฤทธิ์การไล่ยุงได้2 ชั่วโมง แต่ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยกลิ่นจะฉุนมาก ก็ไม่สามารถที่จะเนาะกับตัวเขาเองได้แต่บางคนทนได้ก็โอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเอา3ตัวเนี่ยมารวมอยู่ในขวดเดียวกันเพื่อเบรกกลิ่นซึ่งกันและกัน คราวนี้เนี่ย ก่อนที่เราจะใช้ตะไคร้เนี่ยอันนี้ใช้ใบด้วยนะคะ ใช้ใบได้ใช้ใบได้เรามาดูกันก่อนว่าถ้าเราได้ตะไคร้มา1ต้นเนี่ยเราจะขยายพันธุ์ได้ยังไงนะคะ สมมุติว่าตะไคร้หอมเนี่ยหาไม่ได้ที่บ้านหาไม่ได้จริงๆไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนนะคะเพราะเป็นอะไรที่ค่อนข้างหายากเนาะในตลาดไม่มีขาย เราก็เอาตัวตะไคร้นี้แหละ ตัวตะไคร้แกงนี้แหละไปซื้อในตลาดมันก็จะมาเป็นแบบนี้ นะคะมาเป็นแบบนี้วิธี ถ้าเกิดเราซื้ออย่างนี้มาแล้วเนี่ยแล้วเราเอาไปใช้เลยเนี่ยมันก็เปลืองนะเพราะงั้นเราต้องมีการปลูกต่อขยายพันธุ์เพราะเวลาทำกันยุงเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้นะเราใช้แต่ใบเฉยๆก็ได้ ใช้แต่ใบอย่างเดียวบางคนบอกว่าถ้างั้นเนี่ยขอไปปลูกตะไคร้หอมในบ้านเยอะๆได้ไหมยุงมีไหมมีค่ะเพราะว่าการที่จะให้ ไล่ยุงออกมาเนี่ยจะต้องให้เขาช้ำๆให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมา แล้วตะไคร้เนี่ยเป็นอะไรที่คมมากเลยอ่ะเราจะมา บ่อยๆไม่ได้เมื่อเช้ายังโดนบาดเลยไปเก็บต้นมา วิธีการขยายพันธุ์นะคะเมื่อเราได้ต้นตะไคร้มาแล้วนะคะ เราก็ตัด นะคะ ตัดเป็นแบบนี้ ส่วนนี้เอาไปทาน ส่วนนี้เอาไปปลูก อาจจะแช่น้ำไม่ก็อาจจะแช่น้ำหรือไม่แช่น้ำก็ได้ ถ้าหากว่าแช่น้ำนะคะก็แช่น้ำแค่นี้อย่าให้เขาท่วมอย่าให้เขาจมน้ำแช่น้ำสักประมาณแค่นี้พอ นะคะ แล้วอีกสักประมาณ 4-5 วันจะมีต้นเล็กๆออกมาจะมีรากงอกออกมาเราก็ไปฝังดินเราก็จะได้ต้นตะไคร้ต้นใหม่ นะคะ แล้วก็คราวนี้เนี่ยพอเราปลูกแล้วเนี่ยเราก็คอยเก็บเกี่ยวใบมานะคะ ตะไคร้เนี่ยเวลา ผ่านไปสักพักใหญ่ๆเนี่ย ค่ะ
แต่ผมซ้าย
อวบ
บุหรี่
แน่นไหมแน่นไปหรือเปล่าต้นไม่อวบเพราะว่าปลูกแน่นไป เดี๋ยวก่อนต้องถามก่อนว่าตะไคร้เนี่ยปลูกจากหัวตรงนี้เองหรือเป็นซื้อเป็นถุงมา ถ้าซื้อเป็นถุงมา ผอมแน่นอนเลยเพราะเขาปลูกเป็นกระจุก
มันแน่น
มันแน่นค่ะเขาจะปลูกเป็นกระจุกคราวนี้เนี่ยเวลาไปนานๆเนี่ยเราก็จะต้องขยายพันธุ์นะคะ
ใช้ดึงทั้งรากแล้วนะคุณ
ค่ะ ตัดให้เหลือปมนิดนึงนะคะ แล้วเราก็เอาส่วนนี้ไปใช้ เราก็จะเหลือไม่เหมือนเดิม เนี่ยนะคะก็ท่อนนี้ไปปลูก เพราะว่าถ้าเป็นกระจุกเนี่ยเขาขยายออกไม่ได้ พอขยายออกไม่ได้เนี่ยต้นก็จะเล็กๆต้นก็จะแน่นๆค่ะ ใช่ต้องปลูกให้ห่างๆหน่อยนะคะแต่เราปลูกเองเราไม่ใช้สารเคมีให้อวบอ้วนนะมันยาก ทำใจหน่อยนะคะทำใจหน่อยนะคะคราวนี้เนี่ยเราก็จะเอาใบมาใช้ วัตถุดิบที่สำคัญในการ ทำน้ำมัน ไล่ยุงนะคะก็เราจะใช้ตัวเอทิลแอลกอฮอล์ 95% เป็น solvent ในการทำละลายนะคะเราจะใช้วิธีดองเหมือนยาดองเลยแหละ ยาดองยังไงเราดองยาดองอย่างนั้นเลยแต่เราจะดองลงในแอลกอฮอล์ ระยะเวลาผ่านไปนะคะ สารสำคัญที่อยู่ในต้นเนี่ยจะมาอยู่ในน้ำ แล้วเราก็รินออกนะคะวิธีก็คือว่าเราก็จะหั่น
ถ้ามันตัดจาก ที่ใช้ล้างมือทั่วไปตอนนี้มัน
ใช่
ได้ประมาณ
ที่ใช้สเปรย์มือทั่วไปนี่แหละค่ะเอทิลแอลกอฮอล์
ได้เลย
95%
ถ้าน้อยกว่า 95 นี่คือไม่แนะนำ
ไม่แนะนำ มีขายทั่วไปค่ะ ถ้าจะให้ดีอัตราส่วนก็1 ต่อ 1นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบกลิ่นที่มันแบบเหมือนยาหม่องหน่อยนะใส่ ต้องไปแต่อันนี้ต้องซื้อแล้วนะต้องไปที่ร้านขาย ยาไทย ซื้อเมนทอนมาใส่ ก็จะกลิ่นจะเหมือนยาดมหน่อย แต่ถ้าเกิดว่าโอเคกับกลิ่นนี้แล้วอะแค่นี้ก็พอเพราะครูก็ไม่ได้ซื้อใส่เมนทอน ไม่ แต่อันนี้เนี่ยสีอะนะคะ สีเนี่ยเขาก็จะออกเป็นเขียวๆหน่อยนะไม่เป็นไรนะรับได้ เดี๋ยวสีเขาก็จะออกมาอยู่ในนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนทำในปริมาณมากเนี่ยดองอย่างนี้เนี่ยไม่ได้แน่นอนเลยต้องไปสกัดน้ำมันหอมระเหยออกมานะคะ การสกัดน้ำมันหอมระเหยออกมาเนี่ย ก็จะได้ตัวน้ำมันหอมเนี่ยที่เข้มข้น แต่ตรงนั้นน่ะมันทำค่อนข้างยาก ตอนสมัยเด็กๆเรียนชั้นประถมเนี่ยเคยเรียนวิธีกลั่นไหมคะ กลั่นนะที่แบบใช้แบบตะเกียงแอลกอฮอล์นั่นแหละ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 ได้อยู่ได้อยู่
แต่ถ้าใช้เองก็เท่านี้ก็พอ
เท่านี้ก็พอ อันนี้คือตะไคร้บ้านตะไคร้แกงเห็นไหมคะเราใช้แต่ใบก็ได้นะ เราใช้แต่ใบเราไม่จำเป็นต้องใช้ต้นการที่ซอยเล็กๆเนี่ยเพื่อที่จะเปิดใบเขาออกมา ตัดส่วนใบเพื่อจะให้สกัดน้ำมันหอมระเหยเนี่ยออกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะคะเดี๋ยวเนี่ย เอากลับไปนะเดี๋ยวมาลองซอยกลับไปบ้านเอาไปทิ้งไว้ดูแล้วลองใช้ดู
โอ้ได้กลับบ้านด้วย
ใช่เตรียมไว้ให้แล้ว
ดีใจจัง จะทำหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องจะเหมือนทำด้วยตัวเอง <laughs> เดี๋ยวได้ลงมือทำด้วยใช่ไหมคะ
นี่ไง เอาเป็นขวดไป ค่ะ
เอ๊
เดี๋ยวนี้
แดดนะมันจะช่วยให้ของดี
ค่ะเดี๋ยวค่ะแป๊บหนึ่งนะคะใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ผิวมะกรูดเนี่ยไม่ได้ใช้ทั้งลูกนะคะ เอาแต่ผิวมา
ครูสาครับ ชวนทำกันดีๆนะคะตอนนี้มีคนดูจากออสเตรียด้วยค่ะ
อ๋อค่ะมียุงไหมอะ
ฮะ
แต่
มันน่าจะเป็นทั่วโลกไหมคะยุง mosquito อะค่ะใช่ไหมเอ๊ะสำเนียงได้ไหม mosquito
ตัวนี้นะคะมันไม่ได้เจ็บเฉพาะไล่ยุงนะไล่มดได้ด้วย
จริงเหรอคะ
ไล่มดได้ไล่แมลงได้ทุกชนิดเลยค่ะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นแมลงอ่ะ
เลข3ได้ไหมบอก
ได้
เหรอ
แมงสาบได้ หนูได้
หนูด้วย
หนูได้
หนูจะไหวเหรอคะ
ไหวค่ะ
ตุ๊กแกได้ไหมคะ
นี่เมื่อคืนเพิ่งจะทะลวงหนูไป ตรงไหนที่พอเราเผลอแล้วเขาจะมาใช่ไหมคะ
ครูสาคะเด็กน้อยถามตุ๊กแกได้ไหมคะ
ขา ตุ๊กแกได้ลูกจิ้งจกเนี่ยได้ด้วย จริงๆ นะคะ เอาแต่ผิวนะคะติดขาวๆหน่อยไม่เป็นไร เราไม่ได้ทำแชมพูค่ะติดขาวๆได้
อ๋อครูสาคะ คนที่ออสเตรียตอบมาไม่มีค่ะตอนนี้หนาวแล้วไม่มียุง
อ๋อนั่นน่ะสิถึงบอกว่ามียุงหรือเปล่า
เขา ดูอยู่นะคะเขาดูอยู่
ค่ะ แต่ไม่เป็นไรทำเก็บไว้จริงๆแล้วนี่นะคะตัวน้ำมันหอมอันนี้ไม่ได้เน้นว่าไล่ยุงนะ เอาไปฉีด ปรับเขาเรียกว่าอะไรปรับอากาศ ปรับอากาศ บ้านครูสาเนี่ยเด็กเยอะ เคยสังเกตไหมเวลาเราไปโรงเรียนอนุบาลเราได้กลิ่นเด็กอะ กลิ่นของเด็กอะจะติดผนังมากเลยการฉีดตัวนี้ทุกวันเนี่ยเป็นการปรับ กลิ่นในห้อง หรือ ในรถครูสาด้วยความมีเด็กอีกนั่นแหละ เด็กก็จะฉี่ใส่ ค่ะ แล้วก็กลิ่นก็จะแบบอบอวนมาก ก็จะเอาไอ้สเปรย์ตัวนี้นะคะไปฉีดแล้วก็จะจัดการเรื่องกลิ่นอับได้ เพราะว่า คุณสมบัติของตะไคร้นะคะโดยเฉพาะตะไคร้หอมตะไคร้บ้านก็ด้วยนั่นแหละ เวลาเราสูดดมเข้าไปเนี่ยทำให้เราเนี่ยผ่อนคลาย ช่วยในเรื่องผ่อนคลายเมื่อทำออกมาแล้วถึงจะไม่มียุงก็ตามนะคะ เปิดพัดลมเย็นๆเปิดแอร์เย็นๆสเปรย์ในห้องแล้วก็นั่งแล้วก็สูดดมคุณทำงานมาเหนื่อย